ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อาร์ตนิเคอิครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัสเซียนะครับผมเมื่อคืนรัสเซียเด่นเด้งบนล่างนะครับ แต่เจาะไม่เข้าครับแต้มเดียวเสียดายมากเนาะน่าจะกระถ้าใครศูนย์เก้าน่าจะกระดกศูนย์หกด้วย <laughs> มาฟังรัสเซียคืนนี้ครับรัสเซียหุ้นหุ้นวันนี้ผมคิดจากตัวปิดหมดเลยนะครับ ตัวเปิดเพราะว่าผมมาดูตัวผมก็เลยไม่ทราบว่ามันจะลบหรือบวกกันแน่ ก็เลยคิดจากตัวปิดนะครับ ก็เล่นเบาๆไปนะครับ ถ้าใครหาทุนไปดาวโจนส์ไม่ต้องหานะครับ ไปรอเล่นดาวโจนส์เลยเนาะถ้าชอบเล่นสามรัฐก็เล่นสามรัฐนะครับ จะเล่นสามรัฐหาทุนไปหาดาวโจนส์ก็ ผมว่าคนละเรื่องกัน <laughs> โอเคนะครับ มาฟังการวิเคราะห์รัสเซียวันนี้เด่นนะครับหกศูนย์ครับ คิดจากตัวปิดเลยนะครับหกศูนย์ครับ ชอบทั้งศูนย์ทั้งหกนะครับ เดี๋ยวผมเจาะทั้งคู่นะครับ เจาะครับศูนย์หกครับ ตัวมันเองครับ แล้วก็หนึ่งหกครับห้าหกครับเก้าหกครับ แล้วก็ชุดศูนย์ก็ศูนย์ห้าครับศูนย์เก้า ศูนย์เก้าครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับ มีหกหางนะครับ ชอบศูนย์ ศูนย์หนึ่งก็ชอบนะครับ ติดไปศูนย์หนึ่งก็ได้นะครับ หลักร้อยในเมื่อฟันหกหลักร้อยก็ใส่หนึ่งนะครับได้ขอประทานโทษครับ หลักร้อยก็ใส่ศูนย์ จริงๆอ่ะผมอัดช่วงที่ผมอัดคลิปไปเนี้ยผมอัดดาวโจนส์ตั้งแต่บ่ายสามโมงกว่าๆครับ แต่เขาไม่อนุมัติคลิปผมครับ ผมต้องมาอัดใหม่อีกอ่ะ อือ เอ้ยไม่รู้เป็นอะไรทำไมถึงยากเย็นอัดตั้งแต่บ่ายสามบ่ายสามกว่าแล้วอุตส่าห์จะเออ จะรีบลง ต้องมาอัดคลิปใหม่อีก ต้องมาอัดคลิปดาวโจนส์ใหม่อีก เสียดายครับ ขารุดขาวิ่งจัดหกนะครับ ผมจัดหกหลักร้อยผิดอีกแล้วแหมเขาหาว่าเมามึนจริงๆครับ คิดด้วยคิดด้วยวางด้วยบางครั้งก็มึนนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ลองลองดูเป็นแนวทางนะลองดูเป็นแนวแนวก็รัสเซียถามว่า เมื่อวานมันก็เด้งบนล่างอะนะ แต่พลาดคือเจาะไม่เข้าแค่นั้นแหละถ้าลองปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นเจาะอย่างเดียวนะครับ เล่นลูดก็ได้เนาะเล่นวิ่งก็ได้ ลองปรับเปลี่ยนดูเนาะวิธีวิธีการเล่นมีหลายอย่างนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับ เมื่อในเมื่อวางแล้วก็อยากให้รวยทุกท่านนะครับ ก็พิจารณาก่อนเล่นพิจารณาก่อนตามนะครับผม ขอให้รวยๆครับ จากช่องอาร์ตนิเคอิครับ